หากว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องการฟาร์มค่าประสบการณ์ความก้าวหน้าในเกมอย่าง GT7 ก็คงเป็นอะไรที่มีแต่ผู้เล่นเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้าใจว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทนสักหน่อย และใช้เวลากว่าจะคืบหน้าไปได้ ซึ่งก็มีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่น ได้มาสอบถามถึงวิธีการจะทำยังไงให้เวลได้ขึ้นไปไวๆและจะมีเงินเครดิตเยอะๆได้ยังไงกัน คลิปนี้ก็เลยขอทำไว้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและคนที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะครับให้เรามาทำความเข้าใจกันสักหน่อยฮะ GT7 ในตอนนี้จะแจ้งเอาไว้ให้ทราบล่วงหน้าครับว่ามีอันดับเลเวลสูงสุดอยู่ที่เลเวลห้าสิบนะครับ จะไม่ได้เกินไปจากนี้เลย และถ้าหากว่าเราถึงเลเวลห้าสิบแล้ว ค่าประสบการณ์ที่ได้มาก็จะถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดต่อไปแบบนี้แทนครับ นั่นก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่า แล้วเราจะต้องเล่นไปถึงเลเวลนั้นกันไปทำไม ถ้าพูดถึงจุดเด่นๆ ที่เราจะได้เมื่อเราไปถึงเลเวลห้าสิบ นั่นก็คือ การจะได้ unlock part แต่งคันสุดท้ายในร้านแต่งรถครับ มันก็คือแท็บสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง เครื่องมือตรงนี้ส่วนตัวแล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยบางทีก็จะถูกใช้สำหรับการเอาไปทำรถสำหรับฟาร์มเงินนะครับ การ unlock ต่อมาคือการ swap engine สำหรับคนที่อยากเพิ่มความมันสลับเครื่องจากรถธรรมดาให้เร็วแรงทะลุนรกได้ อย่างที่เคยเห็นไปในบั๊กฟาร์มเงินในตอนนั้น น่าเสียดายมากที่แก้เรียบร้อยแล้วโถ่เอ้ยซึ่งการสลับเครื่องยนต์ก็มีค่าบริการที่แตกต่างกันไป จนเป็นล้านเลยก็มีฮะ ถ้าหากพูดถึงเวลห้าสิบ น่าเสียดายครับที่ตัวเกมนั้นไม่ได้ให้รางวัลอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่สำหรับคนที่มาไกลถึงจุดนี้ รางวัลที่ได้ก็หนีไม่พ้นตัวธรรมดาธรรมดาที่เคยได้มาตลอดการเล่นเกมนั่นแหละครับ แต่ว่าที่ให้มาอาจจะเป็น ห้า ดาวหรือ หก ดาวมาแทน และฟีเจอร์ที่ unlock อีกอย่างหลังจากเลเวลห้าสิบนั่นก็คือ จะสามารถขายรถที่ตัวเองมีอยู่ได้นั่นเองครับ แต่ก็มีการถกเถียงกันอยู่ สอง ประเด็นว่าการจะขายรถเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องถึงเลเวลห้าสิบ ก็สามารถขายได้ เพียงแค่ต้องเล่น quest ให้ผ่านเมนูเล่มที่ สามสิบเก้า ก่อน ตรงนี้เนี่ยผมเองก็ผ่านมานานแล้วครับ ก็เลยจะเช็คให้ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นเมนู สามสิบเก้า จบก็ช่วยเช็คให้ตรงนี้กับเพื่อนๆหน่อยนะฮะว่าการขายไม่จำเป็นต้องถึงเวลห้าสิบ จริงหรือไม่ ไอการจะได้มาของค่าประสบการณ์นั้นเนี่ยมันก็มีวิธีอยู่ด้วยกันหลายวิธีครับแต่วิธีการใช้เงินซื้อรถนั้นเห็นจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะอธิบายให้เห็นภาพกันครับ ปกติแล้วเนี่ยการที่จะได้มา หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี หรือ พี ที เอส ในเกม ขอเรียกเป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วกันนะครับ จะต้องใช้เงินไปกับการซื้อรถ หนึ่ง ล้านเครดิตครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราซื้อรถราคา สาม ล้าน เพื่อนๆก็จะได้ สามพัน อี เอ็กซ์ พี นั่นเอง แต่ในช่วงเริ่มต้นที่เพื่อนๆยังไม่ได้มีเครดิตที่มากพอ การได้รถฟรีนั้นก็สามารถได้รับ อี เอ็กซ์ พี เช่นกัน โดยจะได้ตามมูลค่าของตัวรถนั่นเอง ถ้ารถคันที่ได้ราคา สาม ล้าน ก็ได้ สามพัน อี เอ็กซ์ พี ฮะ แล้วรถฟรีจะไปหาได้จากไหน อย่างแรกตัวรูเล็ตที่ได้มาก็ได้เช่นกันครับ แต่การจะไปลุ้นเนี่ยก็คงจะโดนหลอกกันให้ตายไปข้างเลยครับ เพราะผลรางวัลจะออกรถนั้นเนี่ยโอกาสน้อยกว่าได้เหรียญกองเล็ก ห้าพัน เครดิตนี้ซะอีกฮะ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้เลยก็คือการไปสอบ license หรือการสอบใบขับขี่ที่ทุกคนจะต้องโดนบังคับให้สอบอยู่แล้วฮะเพื่อนๆจะต้องใช้ทุกอย่างที่ทำได้ทำยังไงก็ได้ให้ได้เหรียญทุกข้อสอบโดยที่เราจะได้รถฟรีในแต่ละระดับการสอบและสองคันที่มุมนี้ครับ จะเห็นว่าถ้าเราไประดับถัดไปก็จะมีอีกสองคันเหมือนกันและมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ทุกระดับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องสอบให้ได้นะครับ ซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยถ้าทำได้เหรียญทองแดงอย่างเดียวครบทุกอันก็จะได้หนึ่งคันแต่ถ้าอยากได้อีกคันเนี่ยจะต้องผ่านเหรียญทองให้ได้หมดนะฮะพอฟังอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มคิดแล้วว่าอยากจะจัดแต่ครับแต่การเสียเวลาไปกับตรงนี้เนี่ยใช่ว่าจะเสียไปแบบเปล่าประโยชน์ครับเพราะทุกครั้งที่เราสอบทุกครั้งที่เราเริ่มใหม่มันก็จะเป็นการฝึกไปในตัวนั่นเองครับให้เรานั้นได้พื้นฐานที่จำเป็นสำหรับเกมเซมที่สามารถจะปรับใช้กับเกมเซมอื่นๆได้จำการควบคุมจำการเบรกการเข้าโค้งในแต่ละรูปแบบและผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้แน่นอนครับถึงแม้ว่าการสอบจะค่อนข้างที่ต้องทำซ้ำไปซ้ำมาจนน่าโมโหผมก็ขอแนะนำตรงนี้ว่าถ้าเพื่อนๆสอบไม่ผ่านสักทีให้หยุดไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับเพื่อพักสมองและกล้ามเนื้อแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้แน่นอนครับขนาดผมที่ยังเล่นไม่เก่งยังผ่านได้เพื่อนๆก็สบายแน่นอน แต่ว่าต้องแจ้งข่าวร้ายสักนิดหนึ่งสำหรับการสอบ license หลังจากอัปเดตเมื่อปลายปี หกหก ที่ผ่านมา GT7 ได้เปลี่ยนเวลาที่ทำได้ในแต่ละสนามให้ลดวินาทีลงไปอีกครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าจะโคตรยากขึ้นไปอีกแต่สำหรับผู้เล่นที่เคยสอบผ่านไปแล้วถ้วยที่ได้ก็ยังคงอยู่นะครับแต่สถิติที่เคยทำได้กับเพื่อนๆก่อนหน้าอัปเดตนั้นเนี่ยก็จะถูกลบออกไปแล้วในตอนนี้ครับถ้าอยากได้สถิติกับรายชื่อเพื่อนใหม่เนี่ยก็ต้องไปลองทำใหม่อีกรอบครับ และจุดที่แจกรถฟรีอีกจุดหนึ่งก็คือภารกิจตรงนี้ครับ อันนี้ก็เล่นเป็นแบบท้าทายทำให้ได้ตามที่เกมเขากำหนดมาสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีเกมอยากดูว่าเขาทำยังไงก็ไปดูที่คลิปที่แล้วได้เลยนะครับว่าตัวอย่างมันเป็นยังไงซึ่งก็เหมือนกันครับตรงมุมขวาเนี่ยก็จะได้รถสองคันเช่นกันเงื่อนไขก็เหมือนกันเลยครับทำเหรียญทองแดงครบหนึ่งคันและเหรียญทองอีกหนึ่งคันถ้าเราลองนับคร่าวๆดูเนี่ยถ้าทำตรงนี้ได้ครบเนี่ยก็สามารถได้รถฟรีถึงเกือบสามสิบคันเลยครับนี่ยังไม่รวมระหว่างทางที่ทำไปเวลขึ้นเรื่อยๆแล้วสุ่มตั๋วรูเล็ตได้รถอีกแน่ ทีนี้ถ้าเราตีเวลเป็นตัวเงินห้าสิบเลเวลต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี กลมๆก็ราวๆ ห้าหมื่น นิดๆก็จะเท่ากับการผลาญเงินเครดิตไปราวๆห้าสิบล้านเครดิตกันเลยทีเดียวฮะซึ่งถ้าเทียบกับการซื้อรถราคาหนึ่งล้านเครดิตเท่ากับเรามีถึงห้าสิบคันเลยทีเดียวครับแต่เอาจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ถึงหรอกครับเพราะว่ามันมีรถฟรีด้วยไงฉะนั้นเนี่ยซื้อรถเยอะๆและรับรถฟรีด้วยเนี่ยก็จะทำให้เวลไปได้ไวขึ้นได้ครับ และนี่จึงส่งถึงคำถามถัดมานั่นก็คือว่าแล้วจะเอาเงินจากไหนสำหรับสายเติมชิวๆไปนี่เลยครับโดยการซื้อเครดิตด้วยเงินจริงราคาในวันที่ลงคลิปอยู่เนี่ย หนึ่งแสนเครดิตจ่ายเงินจริงเติมเข้าไปเก้าสิบเอ็ดบาทครับ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท เจ็ดแสนห้าหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ บาทและ สองล้านเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทครับ ฟาร์มเงินแค่สนามเดียวได้ตั้งแปดแสนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการฟาร์มเงินในแต่ละสนามเท่ากับมูลค่า สามร้อยหกสิบสี่ บาทเชียวนะแต่กลับกันสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเติม หรือเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่ก็ต้องบอกว่าให้เริ่มจากการที่ค่อยๆ เก็บเงินจากการทำภารกิจเมนูคาเฟ่ตามที่เกมเสิร์ฟเอามาให้เรื่อยๆ ในช่วงแรกไปก่อน อย่าเพิ่งไปใจร้อนครับ ยังไงก็ในช่วงระหว่างที่เล่นเนี่ยมันก็มีตั๋วรูเล็ตมาให้อยู่แล้วได้ลุ้นจำนวนเงินกันอีก ในตอนที่เราผ่าน quest หรือเลเวลต่างๆนะ และเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันก็จะมีตั๋วในแต่ละวันด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเราขับรถที่ไหนก็ได้ครับในเกม ในแต่ละวันเนี่ยให้ได้ระยะทางตามที่เกมกำหนด เขาก็จะให้มาเป็นตั๋วมาราธอน บางทีก็จะให้สีแดง บางทีก็จะให้สีเทา อันนี้ก็ต้องลุ้นกันครับ อีกทั้งยังมี weekly event ถ้าไปแข่งตามที่มันขึ้นมาเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็บางทีก็จะได้ตั๋วด้วย แบออกมาให้เพื่อนๆดูครับว่าถ้าเกิดว่าได้ตั๋วเงินเนี่ยมันจะมีเงินเท่าไหร่กันบ้าง ตั้งแต่ ห้าพัน หนึ่งหมื่น สามหมื่น หนึ่งแสน ห้าแสน และหนึ่งล้านครับแต่ว่าถ้าได้ตั๋วสีแดงๆเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรมาก <laughs> แต่ถ้าได้สีเทายังพอได้ลุ้นครับ ได้ข่าวว่าหลังๆวันนี้เขาปรับให้ได้ของดีๆไม่ได้เกลือบ่อยๆแล้วนะ ช่วงแรกๆก็ต้องบอกว่าให้ฝึกขับไปเรื่อยๆครับ ขับด้วยรถบ้านรถช้าๆทำความคุ้นเคยกับสนามไปเรื่อยๆ ในช่วงแรกๆ เมื่อเราเริ่มขยับรถมาเป็นกลุ่มที่รถเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย และเริ่มเคยชินกับการขับไวๆแล้ว ก็ให้มาดูตรงนี้ต่อครับในแต่ละสนามมันจะมีเมนูข้างล่างที่เขียนว่าสัมผัสประสบการณ์แข่ง ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนที่มีมูลค่าสูงครับ แม้ว่าจะได้เหรียญทองแดงก็ตาม บางสนามเนี่ยก็ได้เป็นแสนเลยครับ และถ้ายิ่งทำได้เหรียญทองเนี่ยก็เป็นล้านเลยพี่ เกมจะให้เราได้ขับคล้ายๆกับการสอบ license คือไม่ต้องไปเสียเงินซื้อรถมาใช้ด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเขาจะให้เราไปขับรถที่เขากำหนดครับ เราก็เพียงแค่ใช้รถคันนั้น และทำเวลาให้ได้ตามกำหนด โดยเขาจะให้เราทำภารกิจไปแต่ละ section ของสนาม ทำถ้วยให้ได้ทีละ section ของสนามนี่เลยฮะ แต่สิ่งที่ยากที่สุดเนี่ย เมื่อเราได้ถ้วยแต่ละ section แล้วเนี่ย ภารกิจสุดท้ายคือการวิ่งเต็มรอบสนามนั้นนั่นเองฮะถ้าผลออกมาไม่ได้ถ้วยตามเป้า ก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ครับ หรือว่าทำเวลามาดีจนจะถึงเส้นชัยแล้ว แต่ดันพลาดสักอย่างไปชนขอบหรือว่าหลุดสนามเนี่ย โอ้โห เริ่มใหม่ดิ ยากสัสๆแต่ก็จัดว่าเด็ดครับ เพราะว่าได้เงินเนี่ยมีโอกาสหลายล้านเลยฮะ ถ้าสู้ไม่ไหว อย่างน้อยๆก็เอาแค่เหรียญทองแดงให้ได้ทุกอันก็ยังดีครับ ไม่ได้ก็ไปในสนามอื่น แต่ละสนามก็มีราคาที่ได้ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ดูอย่างสนามนูบูเกรงเด็ก <laughs> ใครผ่านได้นี่ยังโหดเลยฮะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เล่นไปสักพักเนี่ยก็น่าจะมีสนามที่เราชอบอยู่แล้วอะและก็เข้ามือกับเราที่สุด เราก็ไปเลือกเล่นสนามนั้นก่อนก็ได้ครับ และเมื่อเราเริ่มมีเงินมากพอสักระยะหนึ่ง เราจะเริ่มไปฟาร์มเงินกันครับ หารถสักคันหนึ่ง เอาไปฟาร์มสนามที่ผมเคยลงคลิปวิธีฟาร์มไว้ ฟาร์มไปซ้ำๆ อดทนใช้เวลากับมันสักหน่อยครับ ผมก็เคยฟาร์มวันละหนึ่งด่าน หลังจากกลับมาจากทำงานเนี่ยวันละ เจ็ดแปดแสน ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงต่อวัน อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ได้หลายล้านเลยนะ โดยสนามที่คิดว่าคุ้มค่าคุ้มเวลาที่เสียไปมากที่สุด ก็คือสองสนามนี้ครับ ที่โซนยุโรปอย่าง Sardinia Road Track World Touring Car แปดร้อย และโซนเอเชียที่ Tokyo Expressway World Touring Car หกร้อย ครับ วิ่งให้ได้ Clean Race ก็จะได้โบนัสการแข่งขันอย่างขาวสะอาดมา ได้เพิ่มขึ้นมาจากผลตอบแทนที่อยู่หน้าด่านมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนด่านที่ขึ้นมาว่าได้ผลตอบแทนเป็นล้านแบบนี้เนี่ยไม่คุ้มกันครับ เพราะว่าจะใช้เวลานานมากกว่า ดูสิครับใช้เวลาถึง หนึ่ง ชั่วโมง จะได้ clean race ไหมเนี่ยก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อย แต่ถึงแม้ว่าจะได้ clean race ก็เพิ่มมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่งล้านห้าแสนเครดิตต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ขณะที่ สอง ด่านนั้นจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ได้เงินรางวัลราวๆ แปดแสน เหนื่อยก็ยังพักได้แล้วค่อยมาฟาร์มต่ออีกรอบ เล่นอีกครึ่งชั่วโมงก็ได้อีก แปดแสน เท่ากับว่าได้หนึ่งล้านหกแสนต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ความเสี่ยงก็น้อยกว่าด้วยครับ และอีกส่วนหนึ่งที่จะสามารถให้เงินเครดิตเราได้ ก็คือพวกรายการยิบย่อย ก็อย่างที่บอกไปให้ไปเก็บพวก weekly event ไปทำ quest สีเขียว อย่างน้อยๆ ก็ได้หลายแสนอยู่นะ และในโหมด Sport ตรงส่วนของ Time Trial ทดสอบจับเวลาออนไลน์ อันนี้เนี่ยแข่งกับคนทั่วโลก โชว์อันดับที่เราทำเวลาได้กับคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งถ้าเราทำเวลาได้ถึงถ้วยทอง ก็ได้รับไปเหนาะๆสองล้านไปเลยครับ เหรียญเงินก็ หนึ่ง ล้านลดหลั่นลงมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีจับเวลาออนไลน์อันไหนง่ายๆ ที่ผมพอจะทำได้ ผมก็จะมาแชร์คลิปวิธีเอาไว้เพื่อนๆทำตามเหมือนเดิมนะครับ และก็พอเก็บเงินได้เยอะๆแล้ว อย่าลืมไปสะสมรถให้ครบเกือบ ห้าร้อย คัน เพื่อเก็บ achievement กันด้วยนะครับ เข้าใจครับว่ากว่าจะได้เนี่ยมันช้า แต่คิดซะว่าถือเป็นการเรียนรู้ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือประสบการณ์จากการฝึกมาเป็นระยะอย่างยาวนาน และเชื่อว่าเพื่อนๆก็จะจำ track ของแต่ละสนามได้เป็นอย่างดี ซึ่งเนี่ยก็ส่งผลให้เรานั้นสามารถที่จะเริ่มมีพื้นฐานที่จะก้าวไปเล่นเกมซิมจ๋าๆ อย่าง Assetto Competizione หรือ iRacing ได้ โดยที่ไม่ต้องมาจำ track ใหม่เลย แต่เรื่องการควบคุมเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวกันสักหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องรีบไต่ไปถึงเวลตัน สะสมรถครบ หรือเก็บเงินจน max ก็ได้นะครับ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว การมาถึงจุดนี้อย่างรวดเร็วเกินไป อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าเป้าหมายของการเล่นต่อไปนั้นลดลง และอาจจะทำให้เบื่อได้ง่ายซะก่อนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฝึกฝนทักษะต่างๆนะครับนำเอาประโยชน์ที่ได้ไปใช้กับเกมอื่น และปรับใช้ในชีวิตจริง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาว GT7 ทุกคนครับในอนาคตเนี่ยก็หวังว่าทาง Polyphony เนี่ยจะอัปเดตเวลให้ไปได้ไกลมากกว่านี้ และให้รางวัลตอบแทนสำหรับการไต่อันดับต่อไปให้มากขึ้นนะ เพื่อนๆอยู่เวลไหนกันบ้างแล้ว พิมพ์มาบอกกันบ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้สนุกกับการฟาร์มต่างๆ ค่อยๆเรียนรู้และฝึกฝนกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ